อภิปราย ในสภาไม่ว่าก่อนหน้านี้หรือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา รัฐบาลยืนยันว่าการจัดที่ดินให้กับพี่น้องเนี่ย เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ผมได้กล่าวมาตลอดว่าที่ดินคือชีวิต เพราะที่ดินมันคือที่อยู่อาศัย เพราะที่ดินมันคือที่ทำกิน ถ้าไม่มีที่ดินแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน ถ้าไม่มีที่ดินแล้วเราจะทำกินกันอย่างไร เพราะฉะนั้น ผมในฐานะที่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงศ์มอบหมายให้ กำกับ สั่งการกรมที่ดิน ก็จึงถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในการที่จะทั้งเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ที่เขากล่าวว่าออกที่ดินให้คนรวยไม่จริงนะครับ ออกให้ทุกคนที่มีสิทธิ์ เมื่อเดือนที่แล้ว ผมมาศรีสาครมั้ง ผมมามอบโฉนดให้ เดินไปเดินไปเนี่ยไปมอบไปท่านผู้ว่าเนี่ยครับอยู่มาอยู่มาเห็น พี่ผู้หญิงไง ได้รับโฉนดแล้วแกร้อง ผมก็เดินเข้าไปถามว่าทำไมร้องทำไมแกบอกว่าดีใจไม่นึกว่าจะได้โฉนดที่ดิน ถามโต๊ะอิหมัมโต๊ะอิหมัมบอกว่าโฉนดที่ดินรอมา3ยุคโต๊ะอิหมัมแล้วเปลี่ยนโต๊ะอิหมัมมา3ชั่วคนแล้วเพิ่งได้วันนี้แหละโฉนดที่ดินของมัสยิด ผมก็คิดว่าได้กับทุกคน นะครับได้ทุกคนโดยเฉพาะคนที่ ต้อง ครอบครองที่ดินมาอย่างยาวนานแล้วที่ดินเหล่านั้นไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐ ก็จะเร่งรัดในการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้ ตอนนี้ผมดูจากการลงทะเบียน แอปพลิเคชันบอกดินครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ยังเหลืออยู่ประมาณสัก 4-5 แสนราย ก็จะเร่งรัดในการเดินออกโฉนดแต่คนที่ไม่ลงชื่อนี่อย่าตกใจนะครับ ขอถือประชาสัมพันธ์ที่นี่ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าพอไม่ได้ลงชื่อไว้เนี่ยเราหมดแล้วเราหมดแล้ว ไม่ใช่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ เขาเอารายชื่อของคนที่ยื่นคำร้องไว้เขาก็ไปตรวจดู ถ้าไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐที่ถือครองอยู่เขาก็จะจัดการมาเดินสำรวจออกโฉนดให้
เอาไปพร้อมๆกันเลยครับขออนุญาตครับ
โอเคนะได้ดี โฆษณาทำไปไหน เอา กี่หลายนี่ อะไรทำอะไรอะ ปลูกยาง นี่กี่ไร่ นะ ของแม่เอาของดูเอาโอเคนะเอารับแทนคุณแม่นะ3 ไร่ทำอะไร ยางโอเคเอาแล้วรู้เท่าไหร่ขายอยู่ ขายกี่ยางอีก3 ไร่ทำอะไร ยางโอเค4 ไร่ทำอะไร ยางนะกิโลเท่าไหร่ นะ24ขายขี้ยางใช่ไหมไม่ได้ขาย